ยูโทเปียน่ะเขาว่ากันว่าเป็นเกาะรูปพระจันทร์เสี้ยว เป็นประเทศที่ไม่ว่าใครก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
อ๋อเฮ้ยทำไมฉันคนนี้ถึงไม่ได้ไปเกิดในประเทศนั้นกันนะ
โดราเอมอนเดอะมูฟวี่
งั้นก็ไปตามหากันเถอะ
ฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ ถึงเวลาที่จะต้องช่วยโลกกันอีกครั้งของโดราเอมอนโนบิตะ
สิ่งที่ค้นพบบนท้องฟ้า ก็คือแดนสวรรค์สุด perfect
และผองเพื่อน
พารานาเปีย
กับภารกิจครั้งใหม่ล่าสุด
ผมเป็นหุ่นยนต์แมว perfect
ที่อยู่บนฟากฟ้ากับดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนา
โซเนียครับที่นี่คือประเทศในอุดมคติที่อัจฉริยะสามคนเป็นคนสร้างขึ้นมาครับ
กับภารกิจของคำว่ามิตรภาพและเพื่อนใหม่
เหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลยล่ะ
โดยในภาคนี้โดราเอมอนโนบิตะ
ถ้าท่านโนบิตะมาอยู่ที่นี่ ก็จะกลายเป็นเด็กประถมสุด perfect
และผองเพื่อนจะต้องออกเดินทางเพื่อตามหายูโทเปีย
ที่เรียนก็เก่งและกีฬาก็ดีได้ครับ
ดินแดนที่สุดแสนสมบูรณ์บนฟากฟ้าที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อยู่อย่างมีความสุข
ไม่น้อยอีกแล้วเหรอเนี่ย เรื่องแบบนั้นน่ะไม่มีทาง
ด้วยการใช้เรือเหาะที่มีความสามารถในการข้ามเวลา เรื่องราวจะสนุกขนาดไหนต้องรอติดตามชมกัน
ถ้าเกิดว่าพารานาเปียล่วงลงไปอ่ะ
พวกคนในเมืองของพวกเราก็จะไปกันเถอะ
อพยพกันก่อนเถอะครับ
โซเนีย
ยานมิติเวลา
อย่ามิติเวลา ถ้าจะให้ทิ้งเพื่อนเอาไว้แล้วหนีเอาตัวรอดใครมันจะไปยอม